ครับกับสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องนะครับของเซียนนาดีสุขุสุขคนนะครับ ครับรอบนี้ก็ มาตามต่อกันกับเลขลาวพัฒนา พ่อแหล่คนนอนนานะครับ ครับของพ่อแหล่คนนอนนานี่ตัวเลขของเพิ่นรอบนี้เซียนนาดีวิเคราะห์เบื้องแล้ว มีโอกาสหลายนะครับมีโอกาสหลายของพ่อแหล่คนนอนนานะครับ เพราะว่ามันมีตัวมาชนกันอยู่กับของเซียนนาดีนะครับ เดี๋ยวเด้อครับผมหาเบิ่งก่อน เพราะว่าเซียนนาดีเขียนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่า ก็เลยสิบรรยายไปสักก่อนนะครับเขียนไว้ตั้งแต่เมื่อวานเพราะว่าไป ไปทำบุญวัดเอ่อ <coughs> วัดป่าดงน้องดงดอนตันนะครับอยู่อำเภอเพ็ญนะครับเมื่อวานนี่ เอ่ออำเภอเมืองอุดรเขตอำเภอมันเป็นจุด จุดที่วัดอยู่นั่นมันเป็นต่อเขตระหว่างสามอำเภอนะครับอยู่มุมเดียวกันแบ่งเขตกันอยู่มุมนั้นเลยนะครับ ไปชนกันอยู่มุมนั้นเป็นเป็นที่แปลกนะครับของวัด วัดป่าดงดอนตันนะครับ แปลกครับสถานที่ตรงนี้ ศักดิ์สิทธิ์แห้งครับ เซียนนาดีไปเห็นแล้วนะครับโอ้ยเป็นตะ เป็นตะหงตะเฮืองไปนาเป็นตะศักดิ์สิทธิ์นะครับศักดิ์สิทธิ์คักอีหลีเที่ยวเบิ่งแล้วนะครับ สัมผัส เข้าไปขนคิงลุกสู่เลยครับขนคิงนี่ตั้งศพรบเลยเพราะว่า เป็นคล้ายๆเป็นคนมีสัมผัสจักหน่อยเด้อครับเด้อ สิรับรู้ได้เลยว่ามี เอียงอยู่ในบริเวณนั้นจังประมาณนี้นะครับ ครับสำหรับรอบนี้ก็ลาวพัฒนาพ่อแหล่นะครับ ของพ่อแหล่นะครับผลงานของเพิ่นรอบที่แล้วนะครับ ผลงานของพ่อแหล่รอบที่แล้ว ครับ ก็เข้าแต่เลขวิ่งนะครับวิ่งหกตัววิ่งหกกับเจ็ดนะครับจับคู่เพิ่นก็บ่เข้านะครับ ครับวิ่งหกกับเจ็ดนะครับ ชุดจับคู่ก็หลุดไปนะครับ ครับตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะครับเนาะ เอฟ ซี เฮาก็ได้เฮาก็ต้อง พิจารณาเบิ่งเลขวิ่งนะครับที่จังเซียนนาดีบอกนะครับว่า เลขวิ่งแต่ละอาจารย์เพิ่นสิแม่นอยู่ทุกอาจารย์นะครับเฮาก็พยายามเบิ่ง เลขวิ่งตัวใดมันมาซ้นกันแห้งแล้วก็ ซ้นกันแห้งบ่เข้าก็มีนะครับคือจังรอบที่แล้วนะครับโค้งสุดท้าย ก็บ่เข้านะครับแต่ว่า เซียนนาดีก็ เบิ่งอยู่ ถ้าเข้าก็คือเข้ายกกลุ่มนะครับถ้าหลุดก็คือหลุดยกกลุ่มเลยนะครับตัวเลขกัน คันอยู่ในลักษณะแบบนั้นนะครับ ครับผลหวยลาว รอบที่แล้วนะครับ ออกอยู่เจ็ดหนึ่งสามหนึ่งหนึ่งหกนะครับ เลขล่างกะสามหนึ่งนะครับ ครับส่วนลาวพัฒนาพ่อแหล่รอบนี้เด้อครับเด้อ ครับเข้ามาคุยกันก่อนนะครับเพราะว่า เลขหน้าหน้านะครับหน้าหน้าว่าสิส่งตัวเลขมาให้นะครับ แต่ว่า พี่น้องเฮาอดใจรอเด้อครับเด้อเลขตัวเลขของหน้าหน้านี่อดใจรอเพราะว่า หน้าหน้าว่าสิส่งมาให้นะครับ สิส่งแท้ส่งจริงก็ประมาณช่วงห้าโมงแลงนะครับเด้อ ประมาณห้าโมงแลงนะครับเพราะว่าหน้าหน้าจังค่อยสิส่งมาให้นะครับตัวเลข เพราะว่า อีกอย่างหนึ่ง แกก็บ่สบายนะครับหน้าหน้าแกเป็นไข้ เป็นไข้เบิดครอบครัวนะครับก็เลย บ่ได้โทรสัมภาษณ์กันนะครับเพราะว่าหน้าหน้าว่า เจ็บคอนะครับเป็นไข้เจ็บคอนะครับต่อมทอมซินนะครับ <coughs> ครับสำหรับลาวพัฒนาพ่อแหล่นะครับ เราเบิ่งตัวเลขของพ่อแหล่ไปสักก่อนนะครับ วันศุกร์ที่สิบเอ็ดสิงหาคมสองห้าหกหกลาวพัฒนาพ่อแหล่นะครับ วิ่งรูดสองกับสามเด่นสองครับของพ่อแหล่ ครับ ชุดเด่นของพ่อแหล่ก็มี สองเก้าสองศูนย์นะครับ สองเก้าสองศูนย์นะครับ ส่วนสองหนึ่งนะก็เป็นตัวรองนะครับสามเก้าก็เป็นตัวรองสามศูนย์ก็เป็นตัวรองนะครับสามหนึ่งก็เป็นตัวรองนะครับ แต่เซียนนาดีนี่บ่เป็นตัวรองนะครับสองคู่นี่ครับ สองคู่นี่ มีโอกาสเขา หลายนะครับ กับตัวนี้ครับมีโอกาสเขาหลายสองเก้านะครับ เพราะเลขจุดธูปของจุบันของเซียนนาดีนะครับได้ สองหนึ่งเก้านะครับหนึ่งสองเก้าประมาณนี้นะครับ ครับก็แคปหน้าจอเด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี เฮาครับของ พ่อแหล่คนนอนหน้านะครับลาวพัฒนาพ่อแหล่นะครับ ครับรอบนี้นะครับอดใจรอละเรียกเล่าหน้าหน้านะครับ หน้าหน้าว่าสิส่งตัวเลขมาให้นะครับ หน้าหน้าว่าสิฟันให้เน้นๆเลยเอาให้ ดังไปเลยท่านว่าหน้าหน้าว่านะครับ ตัวเลขเพิ่นนี่เป็นตัวใดอดใจรอนะครับประมาณห้าโมงนะครับมีเวลาหลายนะครับ เพราะว่าเลขออกสองทุ่มครึ่งนะครับมีเวลาหลายนะครับ ของดีต้องมาช้าจักหน่อยนะครับอดใจรอนะครับถามมาส้นของเฮานี่จัดได้เลยนะครับ ถามมาส้นของเซียนนาดีนี่เซียนนาดีจัดไปเลยนะครับเด้อครับรอบนี้ก็ ขอให้พี่น้องเฮาโชคๆมันๆไปนำกันกับลาวพัฒนาพ่อแหล่นะครับ ตีความฝันให้เด้อเด้อ เอฟ ซี ครับเมื่อคืนฝันคัก ฝันคักฝันแน่นะครับฝันว่า องค์เทวดาเพิ่นมายืน มายืนให้เห็นยืนอยู่คล้ายๆกับยืนอยู่เทิงอากาศนะครับสี่สี่องค์นะครับ มีแตะพูงามๆนะครับยืน แต่ว่าเฮาเลี้ยวขึ้นไปนี่ต่างกันหลายกับเฮานะครับกับมนุษย์มนาเฮานี่ ในความฝันนะครับ เซียนนาดีมั่นใจว่าเลขนี่ สี่นะครับสี่ต้องมานะครับ เลขสี่ต้องมาแน่นอนนะครับรอบนี้นะครับ <coughs> ถ้าเซียนนาดีได้ฝัน อยู่ในลักษณะนี้แล้วนะครับสี่ต้องมาแน่นอนนะครับ บ่ฮู้ว่าสิเป็นสี่หยังนะครับแต่ว่าเซียนนาดีนี่ก็ตีคร่าวๆไว้ก็คือ สี่เก้าเก้าสี่นะครับสี่เก้าเก้าสี่จักสิเป็นรัฐบาลไทยหรือว่าลาวอันนี้บ่รู้นะครับ หรือว่าสิเป็น นิมิตหมายอันดีนะครับว่าเลขเซียนนาดีนี่ต้องเข้านะครับเพราะว่าเห็นฝันเห็นเกี่ยวกับ เทพไทยเทวานี่ส่วนมากจะจะเป็นฤกษ์งามยามดีนะครับ <coughs> แต่ว่าเซียนนาดีฟันล่างนะครับซีนี่ ฟันไปที่ล่าง ครับเซียนนาดีก็ฟันไปที่เลขล่างนะครับเด่นล่างนะครับ ฟันไปที่สี่นะครับบนฟันไปที่สองนะครับเลขวิ่งนะครับ ครับสำหรับเลขตัวตัวเลขของพ่อแหล่รอบนี้มีโอกาสเข้าหลายนะครับเซียนนาดีวิเคราะห์เบื้องแล้วนะครับ มีโอกาสเข้านะครับ เข้าหลายพร้อมนะครับมีโอกาสเข้าหลายพร้อมนะครับ ครับลาวพัฒนาพ่อแหล่นะครับ ครับก็แคปหน้าจออีกรอบนึงครับผม ครับท้ายคลิปนี้ก็เซียนนาดีก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแหล่นะครับที่ส่งตัวเลขแนวทางมาให้ เซียนนาดีได้ลงให้ เอฟ ซี สุขุสุขคนได้ส้มไปนำกันนะครับ ครับตัวเลขเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับ ครับท้ายคลิปนี้เซียนนาดีก็อวยพรให้พี่น้องเฮาสุขุสุขคนโศกๆมันๆไปนำกันมื้อแลงนะครับเด้อ จุดธูปขอองค์พระแม่ธรณีเด้อครับพี่น้องคันอยากถือเลข ลองเบิ่งเด้อผู้ใดพันเฮ็ดนะครับขอเพิ่นเบิ่งครับ ขอแล้วก็อย่าลืมครับคันโชคคัน มีโชคมีลาภ ก็อย่าลืม ตามคำที่เจ้าของอธิษฐานไว้นะครับ <coughs> ครับท้ายคลิปนี้ก็เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับขอให้พี่น้องเฮาสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขุสุขคนนะครับ สวัสดีครับ